ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Bao Rin นะครับ ตอนนี้ผม อยู่ในซอยกาญจนาภิเษกนะครับซอยสาม มาจากทาง ลัดมาจากเพชรเกษมนะครับจะมาออกกาญจนาภิเษก ซอยสามนะครับข้างหน้านี้นะ แล้วก็จะขึ้นสะพานยูเทิร์นไปทาง ถนนพระรามที่สองนะครับ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นกาญจนาภิเษกนะครับถนนวงแหวน ถนนวงแหวนกาญจนาภิเษก ฝั่งตะวันตก เป็นปากซอยซอยสามนะครับ ถนนกาญจนาภิเษกนี่ก็เป็นถนนที่ ที่ยาวนะครับ ทำไมตรงนี้ถึงเป็นซอยสามนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน จุดเริ่มต้นอยู่ตรงไหน จุด ปลายของเขาอยู่ตรงไหนนะครับ ตรงไปก็จะไปทาง บางแค ปิ่นเกล้าบางบัวทองนะครับ บางใหญ่ ผมก็จะ ไปขึ้นสะพานยูเทิร์นตรงนี้นะครับ ออกมาจากปากซอย กาญจนาภิเษกซอยสามแล้วเราก็ ชิดขวานะครับ มันอาจจะกระชั้นชิดไปนิดหนึ่งนะครับแต่ก็หาจังหวะ ใช้จังหวะนะครับเบียดออกมา ทางขวาเพื่อจะขึ้นสะพานยูเทิร์นนะ โอ้ถนนกาญจนาภิเษกนี่ เข้าเทคอนกรีตใหม่นะครับ ถือว่า เสร็จเกือบจะหมดแล้วนะ อันนี้เป็นสะพานยูเทิร์นนะครับ ยูเทิร์นไปทางฝั่ง แมคโครบางบอน ตอนนี้ก็อยู่ในเขตบางบอน ออกมาจากเขตบางแค ด้านซ้ายจะเป็นโรงเรียนอนุบาลเลิศล่านะครับ เขาทำตี เทคอนกรีตตีเส้นจราจรเสร็จแล้วนะครับ ทางด้านขวานะครับที่รถวิ่งไป ก็ ทางด้านซ้ายทางนี้ก็ลาดยางใหม่นะครับนี่ตรงนี้ก็ ลาดยางใหม่ ยังยังยังไม่ได้ตีเส้นจราจรนะครับตีไป เส้นเดียวนะครับคือเลนซ้ายสุด ถือว่าสร้างเสร็จแล้วนะครับนี่ ก็เหลือรายละเอียดนิดหน่อยๆนะนี่เขาก็ตีเส้นเลนซ้ายไปแล้วนะครับ ลาดยางใหม่ซ้ำอีกนะครับ หลังจากที่ ชำรุดไปบางส่วนนะครับเขาเทใหม่หมดเลย เป็นถนน วงแหวนนะครับ ตรงไปก็จะไปพระประแดง ขึ้นทางด่วนไปพระประแดงสุขสวัสดิ์ นะครับ ไปบางนา สมุทรปราการชลบุรีนะเข้าทางด่วน ตอนนี้ผมก็วิ่งอยู่ทางคู่ขนานนะครับ เดี๋ยวจะลองวิ่ง ด้านขวาเลนเลนไหนดูนะครับจะลองเข้าไปดูว่า ข้างหน้าจะมีทางออกหรือเปล่านะ มาดูว่าเขาทำ เทคอนกรีตเสร็จแล้วนะครับนี่ คอนกรีตอย่างหนาเลยนะครับ ส่วนทางคู่ขนานก็ลาดยางนะ ตรงนี้ก็เป็นสะพานนะครับสะพานบนสะพานก็ลาดยางเหมือนกัน เป็นถนนที่มีรถวิ่งเยอะนะครับ พอๆกับถนน พระรามสองเลยนะครับสำหรับถนนกาญจนาภิเษกนะครับ เป็นถนนสายหลักสายสำคัญ ที่เชื่อมต่อกับกรุงเทพมหานครกับต่างจังหวัดนะ นี่ก็ลองเข้ามานิดนึงนะครับแล้วก็มาทางออก ถ้าเรา ไปอีกหน่อยก็จะมีทางออกเหมือนกันนะครับทางออกทางคู่ขนาน วันนี้รถ รถกระบะนะครับ กระบะมีแต่หัวกับ คัสซีนะครับ น่าจะเอาไปส่งให้ลูกค้านะครับที่เขาเป็น บริษัทเป็น เอาไปทำเป็นรถขนส่งนะ นี่นะครับ ก็ตัดกับไปตัดกับถนนพระรามสองนะครับถนนกาญจนาภิเษก ผมจะไปออกพระรามสอง เลี้ยวไปทางดาวคะนองนะครับนี่ป้ายเขาจะมีบอกว่า ถนนพระรามสองนะครับดาวคะนองสมุทรสาครนะ ก็คือออกซ้ายก็ไปทางดาวคะนองนะครับ ไปทางขวาก็จะไป สมุทรสาคร ตรงนี้ก็เป็นสะพานข้ามทางรถไฟนะ ส่วนสะพานสูงๆนี้นะครับนี่ เป็นสะพานที่มาจากฝั่งบางกะดีแสมดำนะครับ วิ่งขึ้นสะพานบนขวา ไปเข้าทางด่วนไปพระประแดงนะครับ รถมาทางนี้ก็จะไปสมุทรสาครนะครับเลนขวา สองเลนนะครับ ส่วนฝั่งซ้าย ทางนี้ก็จะไปทางดาวคะนอง เข้าไปทาง สุขสวัสดิ์นะครับ ก็เก็บบรรยากาศของถนนหนทางนะครับ ถนนกาญจนาภิเษกเชื่อมพระรามสองนะครับ ถนนพระรามสองก็กำลังก่อสร้างทางยกระดับ เสาก็ขึ้นเต็มเลยนะตอนนี้ เวลาตอนนี้ก็ เที่ยงสี่สิบนาทีนะครับ นี่นะครับเสา เสาขึ้นเต็มเลยนะครับเป็นทางขึ้นลงทางด่วนนะครับ จุดนี้ก็อยู่ ตรงการเคหะนะครับโลตัสบิ๊กซีพระรามสอง จุดนี้ก็คืบหน้าไปเยอะแล้วนะ เป็นจุดใหญ่ๆนะครับเป็นทางขึ้นลง แล้วก็เป็นสะพานกลับรถด้วยนะครับตรงนี้ ในอนาคตเราก็จะได้วิ่ง ในร่มแบบนี้นะครับถนนพระรามสอง ถ้าสร้างเสร็จแล้วนะ จุดนี้ก็เป็นจุดที่มีเสาไฟฟ้าแรงสูงอยู่ ตรงตรงนี้ด้วยนะครับสามต้น ผมก็จะยูเทิร์นไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะไปเข้าพระรามสองหกสิบเก้านะครับ กลับบ้าน วันนี้ก็วิ่งงานนะครับออกจากบ้านก็ เก้าโมงกว่านะครับตีเข้าไปทาง ด้านในก่อนนะครับแล้วก็ออกมาทางด้านนอก ไปทาง โบเบแล้วก็ออกไปที่ หนองแขมนะครับ แล้วก็ย้อนกลับมา พระรามสองเหมือนเดิมนะครับ สะพานยูเทิร์นนะครับนี่ ก็เห็นเป็นเรื่องปกติธรรมดากันไปแล้วนะครับสำหรับ สะพานยูเทิร์นสะพานกลับรถนะครับใน บ้านเรานะครับประเทศไทย กรุงเทพ หรือว่าปริมณฑลนะครับไม่ว่าจะเป็นถนน บรมราชชนนีนะครับคู่ขนานลอยฟ้าถนน วิภาวดีรังสิต แถวดอนเมืองนะครับเส้นดอนเมืองโทเว ถนนบางนาตราดนะครับ แล้วก็ถนนพระรามสอง กับถนนกาญจนาภิเษกก็จะมี สะพานยูเทิร์นให้ทั้งนั้นเลยนะครับถนนเส้นหลักๆเพราะเป็นถนนที่กว้างนะครับ มีหลายช่องจราจร มีทั้งทางคู่ขนานนะครับแล้วก็ ทางด่วนด่วนด้านใน ความกว้างของถนนนี่ก็ประมาณสัก ห้าสิบเมตรน่าจะได้นะครับ สะพานลอยคนข้ามแต่ละตัวนี่มีความยาว มากเลยนะครับ สี่สิบห้าสิบเมตรกันเลย ความสูงก็ห้าเมตรนะครับ นี่ ก็ขับง่ายครับขับสบายนะครับ ถนนจะกว้างใหญ่ขนาดไหนนะครับ ขับตามกฎจราจรนะครับ ถึงรถจะมากรถจะน้อย ขับเร็วขับช้าก็แล้วแต่แต่ละคันนะครับเราก็ไปของเรา เรื่อยๆตามทางของเรานะครับ ด้านซ้ายนี่จะเป็นโชว์รูมโตโยต้า บริษัทบรจักรยนต์ จุดนี้ก็ทำได้เร็วเหมือนกันนะ นี่ฝั่งทางนี้จะเป็นสะพานยูเทิร์นนะครับ เรากลับรถไปฝั่งนู้นเราก็ขึ้นตรงนี้เลยนะเนี่ย ทางด้านขวานี่นะ ขึ้นตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปทางด่วนได้ด้วยนะครับเป็นทั้งสะพานยูเทิร์นแล้วก็ เป็นสะพานทางขึ้นทางด่วนนะ ก็นำมาฝากกันเป็นประจำนะครับสำหรับบรรยากาศถนน หนทางกับช่อง Bao Rin นะครับดูรถดูถนน สำหรับทางเดินทางเท้าตรงนี้นะครับ เราก็จะไม่ค่อยเห็นคนเดินสักเท่าไหร่นะครับน้อยมากที่จะมีคนเดินนะครับ จะเห็นรถมากกว่าเห็นคนนะครับ รถหนึ่งคนก็รถหนึ่งคันก็คนหนึ่งคนนะครับ อย่างผมนี่ก็ รถหนึ่งคันนะครับผมก็ไปคนเดียวมาคนเดียว คนที่เดินตามฟุตบาททางเท้านี่ก็ไม่ค่อยมีนะช่วงกลางวันแบบนี้นะครับ อากาศก็ร้อนนะ นี่เดินมาอีกแล้วนะนี่ ทางเดินก็สบายนะครับกว้างมีต้นไม้ให้ร่มเงาไปด้วยนะ ชาว ชาวพี่น้องที่มาทำงานจาก ฝั่งพม่าลาวเขมรนะครับ มาในไทยแล้วนี่ ถือว่า จะไปไหนมาไหนก็สะดวกสบายนะครับ ปลอดภัย อิสระนะครับอิสระเสรี ไม่มีใครมาทำร้ายหรือว่าไม่มีตำรวจมาคอยจับคอยอะไรนะครับถ้า ถ้าเป็นคนที่เข้ามาแบบถูกกฎหมายมาทำงานแบบ อยู่ในระบบนะครับ สำหรับผู้ที่ถือพาสปอร์ตท่องเที่ยวนะครับ คนที่คิดจะมาทำงานมาหางานทำใน กรุงเทพ นะครับ อย่างพี่น้องฝั่งลาวอย่างนี้นะ มาเดินถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอรีวิวกำลังพาเพื่อนเดินหางานเดินสมัครงาน อันนี้ผมว่า เป็นงานที่ ก็คือใช้พาสปอร์ตท่องเที่ยวมาสมัครงานนะครับ ผิดกฎหมายนะครับต้องระวังด้วยนะ ใครที่มาเดินถ่ายคลิป พาคนนู้นไปสมัครงานตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นนะครับ อันนี้คือไม่ได้เข้าระบบนะครับเป็นงาน เป็นแรงงานเถื่อนนะ เตือนด้วยความหวังดีนะครับให้ระมัดระวัง ถ้าจะหางาน ก็อย่าให้มันเอิกกระเลิกนะครับ ถ่ายคลิปไปด้วยพาคนนู้นไปสมัครงานที่นู่นที่นั่นที่นี่นะ อันนี้ก็ ถ้าเขาจับได้นี่เขา ส่งกลับเลยนะครับหรือไม่ก็ติดคุกนะครับ คลิปนี้ก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ